ไปต่อกันที่การแข่งขันเทนนิสนานาชาติ ไอทีเอฟ เวิลด์ เทนนิส ทัวร์ค่ะล่าสุดได้คู่ชิงชนะเลิศทั้งประเภทชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยวแล้วค่ะ การแข่งขันเทนนิสนานาชาติค่ะฝ่ายชายรายการ ไอทีเอฟ Men World Tennis Tour 2 นะคะส่วนฝ่ายหญิงเป็นรายการ ไอทีเอฟ Women World Tennis Tour 1 ชิงเงินรางวัลรวมรายการละประมาณ 500,000 บาทจัดกันที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ประเภทชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศค่ะวันนี้น้องแมงปอภวิศรหลักทรัพย์ความหวังของไทยเรามืออันดับ 833 ของโลกนะคะน่าเสียดายต้านทานความแข็งแกร่งของเอเตียนคอนเน่จากฝรั่งเศสมืออันดับ 733 ของโลกไม่ไหวแพ้ไป 1-2 เซตค่ะ 6-3 4-6 และ 2-6 ส่งผลให้เอเตียนดอนเน่ไปชิงชนะเลิศเจอกับอเล็กนาฟมืออันดับ 720 ของโลกจากลักเซมเบิร์กดีกรีแชมป์ประเภทชายเดี่ยวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะในรายการนี้หลังจากชนะธนเพชรฉันทะอีกหนึ่งนักหวดไทยเรามืออันดับ 712 ของโลกมาด้วยสกอร์ 2-1 เซตค่ะ ส่วนฝ่ายหญิงค่ะเป็นรอบรองชนะเลิศเหมือนกันค่ะแบ็กดายอนชาวเกาหลีใต้โชว์ฟอร์มเยี่ยมสมราคามือหนึ่งของรายการและมืออันดับ 323 ของโลกเอาชนะยูกินาอิโตะจากญี่ปุ่นนะคะมืออันดับ 497 ของโลกซึ่งเป็นมือ 5 ของรายการ 2 เซตรวด 6-4 6-1 แบ็กดายอนผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอความหวังของไทยเราค่ะน้องออมสินอัญชิสาฉันทะซึ่งไม่มี ranking อันดับโลกนะคะแต่ว่าได้สิทธิพิเศษหรือว่าสิทธิ์ wild card มาเข้าร่วมและทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเลยค่ะหลังจากที่ออมสินตัดเชือกเอาชนะมารินซอสทักจากฝรั่งเศสมือ 633 ของโลกได้สำเร็จนะคะ 2-0 เซตนั่นเองค่ะสำหรับโปรแกรมวันพรุ่งนี้ค่ะเป็นรอบชิงชนะเลิศชายหญิงเริ่มเวลา 10 นาฬิกา